1 2 3 4 5
ทุกคนใครจะเชื่อว่านี่
แต่คุณแม่กินอะไรก็อร่อยนะ
เดี๋ยวเรามารอขนมกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็รอกระดิ่งจะทานแล้วนะคะ บอกว่ารักสักกันนิดสักกัน สวัสดีครับโซเชียลแคม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sailor Max อุ้ยเกือบลืมช่องตัวเองแล้ว วันนี้เรามาคาเฟ่
แต่ไม่ได้มาเขาใหญ่นะเขาใหญ่หรือเปล่า
อะไร ไม่ได้เขาใหญ่ เขาเล็ก
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
แห้ง
แห้งอีกแล้ว
เราอยู่กันที่คาเฟ่ Take a Breath Cafe and Eatery แต่เราไม่ได้อยู่เขาใหญ่นะ
เหมือนเขาใหญ่มาก
เราอยู่
เราอยู
ที่สายหนึ่ง
สายหนึ่งพุทธมณฑลสายหนึ่งใกล้ๆบ้านเราบางแคเอง
่ที่ ประเทศซ้ายหนึ่ง เราอยู่กันที่ประเทศซ้ายหนึ่งกันนะทุกคน คาเฟ่ที่นี่คือกว้างมากทุกคน คือแบบว่าดีมาก มาเราเข้าไปร้านกันดีกว่า คนเต็มเลยอ่ะ ไหนหันหน้ามาหน่อยสิคุณเพื่อน ร้อนเนาะ
ร้อน สมควรร้อนไหม1 2 3 4 5สมควรค่ะ
สมควรร้อน
สมควร นานมากค่ะทุกคนกว่าจะได้เข้า
ร้านเขาปิดพอดี
ทุกคนเราเข้าไปขนมกินดีกว่า วันนี้กินอะไรกันดีนะครับ
เอา
ไม่เป็นฟอง
มัทฉะเย็น
ครับ แล้วก็เอาชาพีครับ ครับ นี้เราก็สั่งขนมกับน้ำมาแล้วนะ เราสั่งน้ำชาพีชนะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเมื่อกี้จ๋าสั่งอะไรนะ
มัทฉะ
แล้วก็มาชาอีกแก้วหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามารอขนมกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็รอกระดิ่ง
A few moments later.
นี่ครับทุกคนไปเอาขนมกัน
ทานให้อร่อยนะคะ
ได้มาแล้วชาพีชแล้วก็มัทฉะแล้วก็ ช็อกโกแลตไอเค้กช็อกโกแลตหิวแล้วอ่ะ ข้างในคนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
นี่ให้ดูตรงนี้ให้ดูใหม่ อุ้ย
อะไรของใคร
สไลด์
Wake up, today's gonna be a good
นี่ครับทุกคนและนี่ก็คือชาพีชให้ดูชื่อร้านโลโก้ร้านแบบ นี่นะ Take a Breath Cafe and Eatery
โอ้ ของแท้ตัวนี้
อร่อย
พักหายใจ อุ้ยอร่อยอ่ะ อุ้ยละมุนมากเลยชาพีชที่นี่
จริงไหม
จริงคือเราไม่โกหกเรารีวิวจากความเป็นจริงเพราะว่าเราจ่ายตังค์เองหมดนะแต่ถ้าเราไม่จ่ายตังค์เองมีคนจ้างถ้าไม่อร่อยเราก็รีวิวตามจริงเหมือนกัน
แต่คุณแม่กินอะไรก็อร่อยนะ
เออผิดตรงนี้แหละเนาะ
เออ
อุ้ยอันนี้อร่อย
ไหนชิมสิ
อืม เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ อ่ะให้คำนึงก็ได้สงสาร
คำนึงใส่มามึงคำนึง
ทำไมอ่ะเอาเลย
คำนึงยังไง
อุ้ยอร่อยเนอะ
เรามึงดีมาก
มันนิ่มมันแบบว่า
มันฉ่ำอ่ะ
เออมันฉ่ำแล้วมันนิ่มแล้วคือแบบถูกใจมากเพราะว่าไม่ค่อยชอบกินพวกเค้กอะไรที่มันแบบเนื้อ
อร่อยมาก
สากๆอ่ะ
ไม่เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าซื้อเพิ่งกินของเขานะที่เราซื้อเมื่อวานอร่อยมาก
มึงกินนี้ดีอันนี้อร่อยมากอ่ะ
นี่ครับทุกคนเราออกจากคาเฟ่แล้วเราก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้องเบียร์สายหนึ่งนะแล้วเขามีแบบว่าพี่ยักษ์ชามใหญ่ที่เราสั่งกันมาทานได้ประมาณ4คนนะก็มาดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะทุกคน
ข้าวกี่ถ้วยเอ่ย
3ครับ
ใหญ่มาก400 บาทแล้วเดี๋ยวมีข้าว
ไม่ใช่ 200
เฮ้ย 200เออ200ถ้าชุด400ใหญ่กว่านี้อันนี้200ทุกคนดูดิเนี่ย หน้ามันใหญ่แล้วนะแต่ถ้วยนี้ใหญ่กว่าหน้า
เฮ้ยแต่
ฮะ
ก็เท่ากัน
ก็เท่ากันนะ มีข้าวป่ะมีข้าวแล้วตัวเนี้ย
มีอันนี้มีข้าวมีข้าวให้ด้วย4ถ้วยทุกคน200กับ ข้าวอ่ะ
เขามีเส้นด้วยนะไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาเหมือน
เขามีให้เลือกเราเลือกข้าวมา นี่อันนี้เซตนี้ที่เราสั่งทุกคน
โปรโมชั่นพี่ยักษ์สุดคุ้มแถมเส้นข้าว4ถ้วย
เส้นของเขาคือข้าวฟรีเส้นฟรีได้4ถ้วย
อ๋อ
ขาดอีกถ้วยนึง
เส้นหมี่ได้ไหมครับ
ได้
ครับ
แล้วถ้าเราแบบว่าไม่อยากกินอันนู้นนี้อะไรเงี้ยเราเลือกได้นะว่าเราจะใส่อะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะมีเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นหรือเนื้อสดอะไรเงี้ย
นี่เยอะมากเลย
หรือเนื้อน่องลายคือเขาจะมีหมดเลย
นี่ตัวเดียวอันเดียวคืออะไรหรอ
ตัวเดียวไม่รู้
อะไรนะคอยที
จู
ใช่เหรอ
กระจูไงตัวเดียวอันเดียว
ใช่
ไม่รู้นะเนี่ย นี่นะครับทุกคนแล้วเราย้ายกันมาอยู่ที่สยามแล้วนะแล้ววันนี้เขามีงานคอสเพลย์มันแบบใหญ่มากเลยอะ
จุดไฟจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ยนั่นน่ะข้างหลังก็มีบอลลูนแบบ
ไง
จุดไฟกันจริงๆด้วยทุกคนเห็นไหม กิจกรรมแน่นมากวันนี้มาแบบว่าไม่รู้ด้วยเขามีงานนะวันนี้เนี่ย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
ทุกคนใครจะเชื่อว่านี่คือสยาม เดินนึกอยู่เมียงดงนะเนี่ยตอนนี้นี่ทุกคนดูบรรยากาศคือดีมากตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราอยู่เกาหลีจริงๆนะตรงนี้ที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่เกาหลี
Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one.
อันยอง
감사합니다 ไม่อันยองต้องทำยังไงก่อน
อันยอง
อันยอง
ยองอะไรกันสองคนนี้ สองคนนี้
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
ทนไม่ทันนะมึง
ขออีกรอบหนึ่ง มาอันยอง
อัน เอาใหม่ไม่พร้อมกันน่ะ
พี่อ้วนมาเร็ว
เอาให้เห็นบอลลูนข้างหลังเลยเราต้องพูดว่าอยู่เหมือนเมียงดงหรืออะไร
มา
มันอยู่อ่ะโอ้ย
อย่างเงี้ย
โอ้ยเราเหมือนเราอยู่
เฮ้ยเธอเราบอกมันอยู่เมียงดงเลยว่ะ
ใช่
เราเหมือนเราอยู่เมียงดงเลยนะถ้าเราอยู่เมียงดงเราต้องทำยังไง อันยอง
อันยอง
เล่นกันเธออายเขาเนี่ย
1 hour later.
ตอนนี้เราอยู่กันในร้านแพนเค้กเฮาส์นะครับ
เนี่ยนางไปแล้ว
ใครอ่ะ
เราจะมาเติมของหวาน
อุ้ยสวยเนาะ
หิวของหวานเหมือนกับว่าเดินแล้ว
แปลกวันนี้วันที่8เนาะคุณแม็กว่าไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบ
คุณตกหรอ
ว่ามึงกินของหวานปกติแบบว่าเอ้ยอันนี้น่ากินน่ากินอันนี้แบบอุ้ยเธอไม่เอาหรอกกินนู่นนี่กันนี่
ใช่
ใช
ใช่
ดีกว่า
่มันเหมือนกับฉันขาดของหวานไม่ได้ช่วงนี้
ไม่ได้อยู่ดีก็เดินเข้ามาเลยนะ
แบบตัดสินใจง่ายมากปกติแบบว่า
โอ้
เออ
อยู่ดีก็เดินเข้ามากินเฉยเลยงงมากเล่นหน้ากล้องจังเลย
เออ เกาหลีเกาใจ
มีคนอยากไปเกาหลีทุกคนอย่าติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีทริปเกาหลีหนึ่งทริปของเรานะ
เกาหลี เกาหลีเกาใจ โอ้จะมีเหรอ
มี
ต้องมี
ล่มมาแล้วล่มมาแล้วสองปี
อาจจะไม่อยู่ แม่ อาจจะไปอยู่นี่ก็นะอาจจะไปอยู่ฮอกไกโดแทน
อุ้ย
อุ้ยถ้าเราไม่ติดฝีดาษลิงซะก่อนเราจะไป
ทุเรศ
ปากตบปากเดี๋ยวนี้
ปากตบปากตัวเองตบปาก ตบปากตัวเอง มารอของกินกันดีกว่า
ปึ๊บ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 ติดสิบติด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 
อ้าว
ตลกแหละ ขอชิมให้ก่อนนะ
เป็นไง
คุณแม็ก
แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อ้าว
ไม่ ธรรมดาเราต้องให้ เขากินก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
มา
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
อุ้ยแสดงความเป็นเจ้าของ
จะทานแล้วนะครับ
มีมาด้วย
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะขออีกคำนึงนะ วันนี้เราจะปล่อยตัวปล่อยใจกันแบบสนุกสนุกกับวิปครีม
Cheat day cheat day
ชีสเดย์หลายวันมากเลยอ่ะ
ทุกวันอ่ะ
อะไรคือความอ้วน
A few moments later.
โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วจบคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชิลๆวันที่แบบสบายๆหนึ่งวันนะครับเราก็ไปคาเฟ่แล้วก็มาเดินเล่นสยามกันแล้ววันนี้คือโชคดีมากเลยวันนี้มาแล้วเราได้เจอแบบงานคอสเพย์ที่เนี่ยเขาจัดอยู่ตรงนี้
มีบอลลู น
แล้วมีบอลลูนขึ้นคือ จังหวะพอดีเลยแบบสวยเนาะ
ใช่ สวยมากอยากจะอยู่ฮาจูกุเฮ้ยอะไรนะ
ใช่
ฮาจูกุอะไรเมียงดง
เออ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 
เวียงดงบอลลูนก็เหมือนตุรก
เออ
เออี
เออ
แต่ตอนนี้หิวเมี่ยงปลาเผา
เฮ้ย
ไปเราไปหาส้มตำกินกันดีกว่า
แล้วเกี่ยวอะไรกับเมี่ยงปลาเผา
เดี๋ยว
น้ำส้มตำอยู่เมี่ยงปลาเผาปะ
เออ
น้ำส้มตำก็เมี่ยงปลาเผา
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้อะไม่ค่อยกินส้มตำ
ไปโอเคนะทุกคนอ่ะพี่แม็กว่ามาถ้าต่อ
โอเคนะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กด
กด
กระดิ่งแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดพร้อมกัน
เดี๋ยว
1 2 1 2 3 1 2 2 1
เฮ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย